สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับ
สวัสดีครับ
Aida Lookdaikongdin ค่ะ
รถถังจิมนนท์ครับ
<laughs> วันนี้เราจะมา
รับ
รับ
แสงอาทิตย์กับดวงดาวน้อย
แล้วก็ เอ อ
เข้าสู่
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ชั้น เท่าไหร่ไม่รู้แหละ
ชั้นสุดท้าย
เออ เราจะไปรับนางกัน
เหมือนคนสุดท้ายจากฉันคนเดิม
<laughs> โอเค ตอนนี้เรากำลังเดินไปรับนะคะ
แล้วเจอบรรยากาศครับ
เจอบรรยากาศกัน
ไป
จ้า
ครับครับเราก็โอ้ มีกระเป๋าตก
มันบอกว่าตัวเอ็น
ตัวเองครับ
มีคนทักข้างหลังนู่นเขาหน่อย
ครับ
เอฟ ซี นู่น
ทักแล้วครับอ่า คนเยอะมาก
อยู่ซูมได้นะ
แล้วเยี่ยจะหามันตรงไหนวะเนี่ยคันนี้
เมื่อชุดเลยนะล่ะคุณ
หาตรงไหน
กำลังโทรหานะคะ
ตัวหาดิครับ เพราะว่า
ไปตรงนู้นต้องไปตรงนู้น ฮัลโหลอยู่ตรงไหนเนี่ย ประตูเจ็ดประตูเจ็ด
อ๋อนู่นน่ะยกมือนู่น
เจอตัวแล้วค่ะ เราต้องไปจับกลุ่มตรงนั้น
มา มาแล้วจะ
นี่วัยรุ่นอเมริกา
ไม่รุ่นเมกาด้วย
แม่มึงไงมึงไงชักโครกกูถ่ายคลิปได้ไงวะ
มาแล้ว
นี่ค่ะ เราเจอตัวแล้วค่ะ
มาแล้วจ้า
มาแล้วครับ
อ่า
มึงไม่บอกว่า welcome ก่อน Welcome to Thailand ครับผม
Welcome
เออเวลคัมมา
ตากล้องกูเหงาอ่ะ
แต่ก็
เว้ย
จอดตากล้องว่ะแล้วจอดรถไหนจอดรถ
นี่ค่ะ เป็นไงคะ
ไปเนี่ยชั้นสาม
ชั้นไหน
ยังสิ
โอ้โหกูจะตายแบบโอ้โหนั่งเครื่องจริงเหรอ
เออแย่มากเลย
แย่เลยเหรอ
แย่
ดูแอบคนอมเนาะ
เป็นไง วันนี้ก็มาก่อนกำหนด
นี่มาก่อนกำหนดแต่ตอนเซอร์ไพรส์ไงมาตามจริงอ่ะ
เออคิดว่า
โอ้ย
กลับกลับสิบสี่สิบห้า
อ่า
อ่าห้า
แต่ว่า ใช่แต่ว่า
ไม่สิบสาม
ก็บอกป้ามาว่าสิบสี่สิบห้ากลับแต่ว่าเราเราชิงกลับก่อนนี่ไงเพราะว่ามันมันเปลี่ยนตั๋วด้วยแล้วด้วยก็แต่ไม่บอกเขาให้เขารู้
เออ อืม อ่า
อ่า
ทีหลัง
โอเค
มีบอกเธอ
ใช่ครับ
เอาของโจหรือเปล่า
ไป
ไปก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง
กว่ากูจะจอดรถได้ไม่โคตรนานเลย
เออ วนสิบรอบ
แต่แต่
ไป
จริง ถึงตั้งนานแล้ว
กูชอบตากล้องจริง
กูจะตีคนเมื่อกี้ไป
โอเค ไปเจอกันที่บ้าน
ไปจ้ะ
ไปครับแล้วเจอกันไป
เออ
ฟิวฟิว
ต้องไปนคร
เอายี่
เอาจริง
ยิง
จริงโต๊ะไม่อยู่
โอ้ยแล้วเมื่อคืนเขามาบอกเมื่อคืนไง
จริงเหรอ เอาจริง
เขาออกมาแต่หกโมงเนี่ย
พูดจริงไหมเนี่ย ต้องไปคอนหวันเมื่อเช้าเลยโห
นี่แล้วกูจะเซอร์ไพรส์ยังไงล่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปโชว์เต็มที่หน่อยเอ้ เอฟ ซี ผมเนี่ย
โจโจมา
มาเลยโจ
นี่ เอฟ ซี ขอถ่ายรูปครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องถ่ายให้เลยน้องน้องถ่าย
เฮ้ยไอ้ดวงดาวถ่ายหน่อย
ตัวจริงตัวจริง
ครับ
มา
มาปันปัน
วันดาราอเมริกาครับหนึ่งสองสาม
ครับ
ค่ะ มีไมค์ค่ะ มีไมค์ค่ะ นี่อ่ะ อ๋อ มีไมค์ในตัว
ต้องสวยปะเฮ้ยสวยอยู่ด้า หน้ากูสวยเลย
เอ อ ก็ต้องเหอะกล้องใหม่ป้าเออ มันทำแต่คงที่คือทูบเนาะ
ภาษาอังกฤษอะ eat am I อ่ะพูดแม่งไม่ได้
You speak English?
Yes, a little bit, bro.
เฮ้ยอะไรจะเป็น bro นี่กลับมาจากอเมริกาครับ อังกฤษป๋อเลยฮะ
Some ไหม
กูคิดว่าจะพูดอีสาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแบบว่า ขนมรู้กันหมดเลย
มึงเข้าใจว่าไอ้โจ
มาแล้วมาแล้ว
โจมึงเข้าใจว่าแผนซ้อนแผนอะ
ก็นึกว่านี่
แช่
นึกนึกว่านี่นึกว่าไม่มีใครอยู่เลย
แกไปนู่น นี่
หรอ
ก็ไม่มีใครรู้
ไปดิ
Day to you.
เพลงกดไม่ทัน Happy birthday
จุดให้หน่อยดิจุดให้หน่อยดิเอาไฟมาหน่อยเอาไฟมาหน่อย
ไม่ติด ไม่ติด Happy birthday
Day to you. อุ้ยยาย
ไม่ติด
Day to you. ไม่มีเทียน
วิ่งไปจุดแก๊สวิ่งไปจุดแก๊ส Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อย่าเพิ่งเป่านะแป๊บเดียว
ฉีดมึงฉีด
วู้ฮู้หลอกกูเหรอ
ได้
โอ้จีแจ๊
โอ้โห
อยากเข้าเค้กอย่านี้
โอเคไป
นี่ค่ะ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย
ถึงบ้านเรียบร้อยจ้า
โดนเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กลับ
กลับ จะเซอร์ไพรส์โต้จะเซอร์ไพรส์กลับ
มาเซอร์ไพรส์แต่โดนเซอร์ไพรส์กลับ นี่จ้าคุณเฟย์รู้สึกไงคะ
รู้สึกงงค่ะแต่ว่าแต่ว่ามี sense เพราะว่าหายไปเป็นวันเลยค่ะ
เออไม่เนียน
เน็ตไม่ดีเน็ตไม่ดีไม่ดีนะ
ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่เนาะโอเค
แต่ว่าแต่ว่าที่อเมริกาคือเช้าอยู่แต่ว่าโทรมาข้างๆอ่ะมืด
มืดแล้ว
สนามบิน
มี sense นิดหน่อยมี sense นิดหน่อย โอเค ได้กินเค้กย้อนหลังเนาะวันเกิดวันเกิดย้อนหลังด้วย อายุกี่ขวบก็แก่หรือยังแก่หรือยัง
ไม่แก่ค่ะยังสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
ประเด็นมันถามถึงลูกว่าลูกไปเรียนหรือเปล่าไปนี่ไปเรียนไหมอยากเจอลูกไงก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องเราด้วยนะคะ ไปกันเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็มีความสุขมาก happy มากเลยนะคะได้เซอร์ไพรส์กับครอบครัว
เจอตัวใต้กัน
เออเดี๋ยวไปเจอทัวร์ใต้คลิปหน้าโอเค ก็ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปเราจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
รู้ใจเนี่ยบอกเลย
เออรู้ใจเนี่ยพูด
ไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยนี่
เนี่ยเปิดคลิปบอกว่าวันนี้มาต้อนรับสะใภ้แต่วันนี้กลับกัมพูชา
ใช่ พูดภาษาหรอกไอ้
ไอ้หน่องมึงบ้าป่ะ
ไอ้ดีม ไอ้ดีไม่รู้
ไม่รู้คิดว่านี่ดีมรู้จริงๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่
กูไม่รู้
กูบอกว่า
แผนกูแตกหมด
พาพาไปซื้อของ
กูว่า
ไปเซอร์ไพรส์ไก่ได้
กูว่ากูว่าวางแผนซ้อนแผนแต่ไม่อยากบอกอีนี่ให้มึงมาเซอร์ไพรส์กันเอง
ไอ้ใจดีเพิ่งรู้เมื่อกี้เพิ่งรู้ใช่อาจจะรู้เพราะว่าอาจจะมี sense เพราะว่ามันถ่ายไปเป็นช่วงเป็นแบบเป็นหนึ่งวัน
ใช่ อาจจะรู้เลย อ่ะ เออ มันมีเซนส์อยู่แล้ว
เธอมาอุ้ยเน็ตไม่ดีเลยเติมตังค์เดี๋ยวค่อยเติมพรุ่งนี้ก็ได้
อันนี้อันนี้อันนี้
ดมเลย
เนี่ยหยกขาวลงรักเจวันนั้นเห็นอยู่
ไอ้เหี้ยเนี่ยแผนแตกหมด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใส่ชื่อ
กลับมาแล้ว
อ่า
เอาไป
ไม่ได้หรอกแล้วไม่หันกล้องหลังให้กูดู
เอาเดี๋ยว
ใช่ป่ะอยู่สามปีนหันไงอ่ะ
รู้เลยเตะไม่ทันนี่ยกขาโพสกูจูใจแรง
ไอ้นี่หนูเก็บลูก